ค่ะ วันนี้อยู่กับบีสวนอิ่มสุขนะคะ วันนี้บีจะพามาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะคะ อันดับแรกก่อนใส่ปุ๋ยทุเรียนนะคะ เราต้องตัดหญ้ารอบโคนก่อนนะคะ ตัดหญ้ารอบโคนทุเรียนนะคะ ห่างจาก ต้นหรือโคนทุเรียนประมาณ1ฝ่ามือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วหญ้านะคะ ที่เราตัดเราจะวางไว้รอบๆทรงพุ่มของเขาด้านนอกนะคะ วางตรง ขอบ โพนหรือว่าเนินที่เราทำเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขา เป็นปุ๋ยหรือย่อยสลายนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ในอนาคตนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ ปุ๋ยนะคะ เราต้อง ทำการพรวนดินก่อนนะคะ พรวนดินรอบๆต้นก่อนนะคะ รอบๆต้นทุเรียนเสร็จแล้ว เราถึงจะใส่ปุ๋ยนะคะ ทำไมถึงทำแบบนี้ เพราะว่า พอเวลาฝนตกลงมานะ ชะล้างหน้าดินนะคะ ปุ๋ยตรงนี้ก็จะ พอเราพรวนดินเสร็จนะ ปุ๋ยก็จะอยู่ได้ไม่ละลายไปกับน้ำนะคะ ค่ะ เราพรวนเพื่อที่จะให้รากเขามา รอรับปุ๋ยที่เราจะใส่ไปนะคะ ทำให้ดินรอบโคนร่วนซุยนะคะ สามารถรับปุ๋ยได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวบีจะพามาทำนะคะ ปุ๋ยของเราก็จะมีอินทรีย์ เคมีนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ของเราก็บีก็จะใช้สมายทรีนะคะ ค่ะ ใช้สมายทรี สมายซอยนะคะ ผสม นะคะ จะใส่รอบๆโคนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวบีจะพาทำเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพรวนก่อนนะคะ พรวนดิน ให้เสร็จก่อนนะคะ เราถึงจะมาใส่ปุ๋ยได้นะคะ วันนี้บีจะมา ค่ะ มาพรวนนะคะ พรวนดินรอบๆก่อนนะคะ รอบๆโคนนะคะ ห่างประมาณ1ฝ่ามือพอดีนะคะ ค่ะ ห่าง จากโคนต้นทุเรียน1ฝ่ามือพอดีนะคะ หญ้าที่เราตัดออกหรืออะไรเราจะวางไว้ข้างๆรอบโคนของทุเรียนนะคะ เพื่อที่จะตากแดดให้แห้ง แล้วก็ หลังจาก เขาแห้งแล้วนะคะ เขาก็จะย่อยสลายนะคะ หลังจากเรา วางเขาไว้เรียบร้อยแล้ว มันต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาในการย่อยสลายนะคะ ต้องอาศัยจุลินทรีย์ในดิน จุลินทรีย์ในปุ๋ยนะคะ เพื่อที่จะย่อยสลายนะคะ วันนี้บีก็ มาพรวนดินนะ พาตัดหญ้าก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ บีตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ดินที่เป็นก้อนเราก็ ให้เขา ย่อยนะคะ หมายถึงว่าให้เขาแบบแตกก้อนเนี่ยนะคะ จะพูดว่ายังไง <laughs> ค่ะ แล้วก็ให้เขา แบบย่อยเป็นก้อนเล็กๆนะคะ รอบๆนะคะ ค่ะ นะคะ รอบๆนี้เลยนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ช่วยนะคะ ค่ะ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ แทนมือเรานะคะ เราไม่ต้องใช้มือนะคะ พรวนรอบๆนะคะ อันนี้บีก็พรวนมารอบระยะรอบนึงแล้วนะคะ ค่ะ เราก็พรวนมารอบนึงแล้วหลังจากนี้นะคะ บีก็จะพาใส่ปุ๋ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> ดินจะค่อนข้างแข็งมากนะคะ เพราะว่า เป็นก้อนหินนะคะ เพราะว่าเราใช้ลูกรังนะคะ แรกๆเรา ซื้อลูกรังมาใส่ใช่ไหม เป็นคันรถสั่งเข้ามาเป็นคันรถนะคะ ค่ะ ก็ตอนแรกเราก็ไม่กล้าพรวนนะคะ ก่อนหน้านี้ต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ เราก็ ไม่กล้าพรวน เพราะอะไร <coughs> เพราะว่าบีกลัวไปโดนรากของเขานะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กยังไม่แข็งแรงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราพรวนเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวบีให้ชมใกล้ๆนะคะ ค่ะ พอเราพรวนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะหว่านปุ๋ยลงไปเลยนะคะ ปุ๋ยก็จะอยู่ตามซอกดินนะคะ ที่เราพรวนเอาไว้นะคะ ค่ะ เราจะใช้ปุ๋ย นะคะ อันนี้ปุ๋ยสมายทีสมายซอยนะคะ ประมาณนี้นะคะ 1ต่อ2นะคะ จะใส่รอบๆโคนนะคะ เราก็โรยนะคะ โรย ตามทรงพุ่มของเราอะนะคะ โรยนะคะ โรยประมาณ หยิบมือแล้วเราก็โรยโรยโรยตามนี้เลยนะคะ ประมาณ1กำมือนะคะ ถ้าต้นใหญ่ก็2กำมือนะคะ ต้นเล็กก็ใช้1กำมือนะคะ แล้วบีก็จะใช้อินทรีย์เคมีด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอินทรีย์นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไป ก็จะใช้ 633 นะคะ 633 ตัวนี้จะเป็น อะไรนะ อินทรีย์เคมีนะคะ จะโรยรอบๆนะคะ แป๊บนึงนะคะ เคลียร์พื้นที่ก่อน ค่ะ เราก็โรยโรยไปเลยนะคะ ค่ะ มองเห็นนะคะ นี่ก็จะโรย นะคะ ปุ๋ยเขาก็จะแบบ เวลาฝนตกนะคะ ก็จะไม่ไหลหนีนะคะ ค่ะ เราพรวนดินนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่า ปุ๋ยจะได้ โดนน้ำก็จะไม่ไหลหนีนะคะ ก็จะได้ซึมได้ง่ายด้วยนะคะ <laughs> ทำแค่นี้ก็เหนื่อยเพื่อนๆ <coughs> นะคะ ค่ะ แต่ใช้1 ต่อ 1ก็โอเคอยู่นะคะ เยอะอยู่นะคะค่ะ เยอะอยู่นะคะ แต่ต้นมันใหญ่พี่จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ เรียบร้อยนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยค่ะ ต่อไปบีจะใส่กัปตันนะคะ กัปตัน ไตรโคโรมาตัวนี้นะคะ ค่ะ ใช้กัปตันตัวนี้ก็คือ ป้องกันเชื้อรานะคะ ค่ะ ราใบติดนะคะ เพลี้ยรา โคนเน่านะคะ ค่ะ เน่าคอดินนะคะ พวกนี้เชื้อราทุกชนิดเลยนะคะ โคนเน่ารากเน่าผลเน่านะคะ ลำต้นกิ่งใบอะไรพวกนี้นะป้องกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่จะใช้โรยนะ ถ้าใคร <coughs> ไม่อยากจะโรยก็สามารถใช้ ผสมน้ำแล้วพ่นก็ได้นะคะ พ่นจากข้างบนลงข้างล่างก็ได้นะคะ แต่ก่อนหน้านี้บีพ่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้บีก็จะโรยแบบนี้เลยนะคะค่ะ โรยรอบๆนะคะ ค่ะโรยรอบๆ อันนี้ใช้กัปตันนะคะ เวลาเราโรยเราจะตัวเราต้องอยู่เหนือลมนะคะ ลมเขาจะไปแบบนี้เราก็จะโรย แบบนี้เลยนะคะค่ะ โรยเลยนะคะค่ะ โรยรอบๆเพื่อที่จะไม่ให้ เชื้อรานะคะ มันจะมาตามรากตามพื้น เราป้องกันโดยการใช้ไตรโคโรมานะคะ โรยรอบๆนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลา <coughs> เวลาเราใช้กัปตันไตโคนี้นะไตโคโรมานี้นะคะ ห้ามใช้กับ ยาฆ่าอะไรนะคะ ยาแบบ ห้ามใช้ผสมกันกับยาฉีดนะคะ ให้เว้นห่างกัน อย่างน้อย 5-7 วันนะคะ ค่ะ จะต้องห่างกันนะคะ ไม่ใช้ร่วมกันกับยา มันจะไปทำลายเชื้อรากับแบคทีเรียนะคะ ตัวดีนะคะ ค่ะ อันนี้ทำ โรยเสร็จเรียบร้อยใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นการทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ใคร <coughs> สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ทุเรียนหมอนทองนะคะ 4 ปีนะคะ ทุเรียนหมอนทองต้นนี้นะคะ 4 ปีแล้วนะคะ ค่ะ เราเพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ ปลูกทุเรียนเป็นครั้งแรกพื้นที่เก่าตรงนี้จะเป็น ท้องนาท้องไร่นะคะ ทดลองปลูกนะคะ เราก็ ใช้หินลูกรังนะคะ มาทำเป็น เนินนะคะ เป็นเนินขึ้นมานะคะ ทำเป็นเนินหรือเป็นโพนนะคะ ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ยกร่องเวลาน้ำนะคะ เพราะมันเป็นพื้นนาเก่าไงคะ แต่ถ้าสมมุติว่า <coughs> น้ำตรงนี้มันเยอะนะคะ เกิดน้ำท่วมนะ เราก็สามารถ ป้องกันน้ำท่วมได้ด้วยอีกแรงหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ทำการใส่ปุ๋ยนะคะ ใช้ไตรโครมาป้องกันเชื้อราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บีก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามาชมคลิปนะคะ ขอขอบคุณมากๆที่มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะ ค่ะถ้ามีเวลาก็คอมเมนต์นะคะ ช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะคะ ค่ะ ติชมได้เลยนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ